สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีสินค้าตัวใหม่มารีวิวแนะนำลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำออโต้นะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ราคาชุดนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ของแถมอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท ราคานี้ฟรีค่าจัดส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวดูดน้ำที่บ่อให้ลูกค้าดูนะครับ ส่งไกลได้ถึง 50 เมตรเลยนะครับ รุ่นนี้ มาดูอุปกรณ์ของแถมที่ลูกค้าจะได้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีชุดหัวกะโหลกให้1ตัวนะครับ ข้อต่อให้ 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบประกอบการใช้งานนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีส้มยี่ห้อของมาซาชินะครับ ตัวใหม่จะเป็นครีบความระบายความร้อนอย่างนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนให้นะครับ เป็นพัดลมตัวใหญ่เลย ด้านบนจะเป็นถังลม ตัวนี้จะเป็นตัวตัดออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำตัดออโต้นะครับ สามารถต่อกับน้ำประปานะครับ บ้านใครนะครับที่น้ำประปาไม่แรงนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้งานเลยครับ น้ำจะแรงขึ้นเลยนะครับ มาดูกำลังวัตต์และรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของมาซาชินะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์เลยครับ ตัวนี้ 800 วัตต์คือเทียบเท่า 1 แรงเลยนะครับ สามารถส่งไกลได้ 50 เมตรนะครับ ดูดลึกได้ 10 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะต่อด้านล่างให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าจะดูดน้ำได้แรงขนาดไหนนะครับ มาชมวิธีการต่อปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ เราก็ต่อท่อ 1 นิ้วนะครับ ใส่กับข้อต่อ ต่อยาวลงไปข้างล่างนะครับ ตัวนี้ผมจะต่อไว้ที่ 10 เมตรนะครับ เป็นท่อ 1 นิ้ว ด้านล่างจะมีหัวกะโหลกชุดนี้ให้นะใส่ไว้นะครับ อยู่ด้านล่าง ลูกค้าต้องใส่ชุดหัวกะโหลกด้วยนะครับ ถ้าจะดูดกับบ่อ แต่ถ้าใช้กับน้ำประปาไม่ต้องใช้หัวกะโหลกนะครับ ต่อเข้ากับเครื่องก็ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อออกด้านบน รูนี้นะครับ รูด้านบนนะครับ จะเป็นช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องเติมน้ำนะครับ ไม่ต้องต่อช่องนี้นะครับ เป็นช่องนี้ จะมีลูกศรบอกให้นะครับ เนี่ยลูกศรจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้กับน้ำประปาที่บ้านนะครับ จะเป็นใบพัดด้านในจะเป็นใบพัดทองเหลือง ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นท่อ 1 นิ้วนะครับ ต่อออกมา แล้วเราจะมาโหลดใส่กับ4หุ่นก๊อกน้ำ2ตัวนะครับ ใส่กับก๊อกน้ำ2ตัวไปดูที่ตัวเครื่องนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เราก็ถ้ากับดูที่บ่ออย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเติมน้ำหรือว่าในน้ำประปาก็ต้องเติมน้ำกันก่อนนะครับถ้าจะเติมน้ำนะครับ เราก็ใส่น้ำเข้าไปให้เต็มนี้นะครับ ใส่น้ำเข้าช่องนี้นะครับ ช่องใหญ่นี้เลยนะครับ เติมน้ำให้เต็มกันก่อนนะครับ พอน้ำเต็มแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาให้แน่น รอสักพักหนึ่งนะครับ น้ำจะขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำเต็มเร็วหรือว่าน้ำในท่อนี้มีนะครับ น้ำจะขึ้นเร็วมากเลยนะครับ เสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ปลั๊กไฟบ้านของเราใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือเครื่องทำงานนะครับ นี่คือเครื่องทำงานแล้วเปิดก๊อกแรกนะครับ ดูนะครับความแรงของน้ำนะครับ นี่คือก๊อกแรกนะครับ มาดูก๊อกที่2นะครับ เราจะเปิดให้ลูกค้าดู เปิด 2-3 ก๊อกได้สบายๆนะครับดูนะครับ นี่คือก๊อกที่2น้ำยังแรงอยู่นะครับมาดูก๊อกนี้ครับ ดูนะครับแรงมากๆเลยนะครับเวลาเราปิดน้ำนะครับ ถ้าเราปิดน้ำหมดนะครับ มาฟังเสียงใกล้ๆครับ เครื่องจะตัดดูนะครับ เครื่องตัดแล้วฟังเสียงกันก่อนครับ ฟังเสียงว่าเครื่องจะทำงานนะครับ นี่คือเครื่องทำงานนะครับ ถ้าเราปิดเครื่องก็จะตัดนะครับ ตัวนี้คือระบบออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อกับสปริงเกอร์ให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการต่อนะครับ ที่จะใช้กับการเกษตร หรือว่าจะใช้กับสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อกับสปริงเกอร์เราก็ต่อเหมือนกันกับที่ผมอธิบายไปตอนแรก คือท่อ 1 นิ้ว ท่อออก 1 นิ้ว เป็นท่อ main นะครับ ท่อ main ใหญ่ เป็นท่อ 1 นิ้ว ตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ทองแดง สามารถขับแรงๆได้เลยนะครับ น้ำนี่จะพุ่งแรงมากๆเลยนะครับ ผมต่อกับตัวนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นท่อ 1 นิ้ว เดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่สปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์ของเราจะมี 15 หัว เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเลย ไฟน้ำจะพุ่งไปเลยนะครับ จะไปออกที่สปริงเกอร์ไปดูที่สปริงเกอร์นะครับเดินเร็วหน่อยครับ อยู่ตรงนู้นนะครับสปริงเกอร์ ตัวนี้นะครับเป็นสปริงเกอร์ที่เราต่อไว้ในสวนนะครับ แถวละ5นะครับ จะมีอยู่3แถว 3แถวก็ทั้งหมดจะเป็น15หัวนะครับเดี๋ยวซูมให้ลูกค้าดูหน่อยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ ไปดูตัวไกลสุดเลยนะครับ ดูนะครับนู่นนะครับ15หัวนะครับ ทั้งหมด ลูกค้าพอจะเห็นไหมครับสปริงเกอร์ ดูนะครับน้ำแรงมาก ดูตรงนี้ครับ ดูนะครับน้ำนี่ยังแรงอยู่เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ15หัวเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานในการเกษตรได้เลยนะครับ สบายๆลูกค้านะครับ ตัวที่ผมต่อไว้นะครับ จะต่อเป็นท่อ1นิ้วเป็นท่อเมนมานะครับ แล้วเรามาแยกออกเป็น4หุ่น ใส่สปริงเกอร์4หุ่นนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นเลยนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ ยี่ห้อของมาซาชิ มอเตอร์คอยทองแดงแท้ 100% เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 1,290 บาทเท่านั้น สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ